นี่ก็อยู่กันพร้อมหน้าตอนเย็น ทั้งมอมแมมสองพี่น้อง เหมือนทุกวันครับ หยอกกันสนุกสนาน นี่ครับมีหลายท่านเอ็นดูนะครับ บอกอยากจะเอาขนมอะไรมาให้มอมกับแมม ก็ขอกราบขอบพระคุณ FC พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ แต่ก็ว่าจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะที่เอ็นดูสุนัขทั้งสองตัวนะครับ แค่ท่านเข้ามาดูกดแชร์ กดไลค์แล้วก็กดติดตามก็เป็นพระคุณสำหรับพี่สุรชาติ แล้วก็มอมกับแมมอย่างสูงแล้วนะครับ ถ้าท่านใดก็เมตตาก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ อย่างนี้แหละครับเนี่ย ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับความกรุณาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ